สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะหลังจากที่หวยออกไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ มีท่านใดโชคดีบ้างหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอดมินีไม่โดนไม่ถูกนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ไม่โดนไม่ถูกนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดถูกโชคดีก็เม้นมาบอกด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วก็มาตามคุณน้องนะคะ ฝันดีนะคะ ท่านผู้ชมฝันแม่นนะคะ น้องฝันแม่นนะคะ ก็เข้าอีกแล้วนะคะ จากงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ มาเข้างวดนี้นะคะ งวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ ที่ฝันเห็นพญานาคนะคะ ท่านผู้ชม ก็ได้ วงให้เราเลยนะคะว่า37 37 3ตัวตัวไหนบ้างเนาะ379บ่
ใช่ค่ะ379
379นะคะ ท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตัวเลขเยอะไปหน่อยนะคะ ก็มาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้รับชมรับฟังรับดูนะคะ ท่านผู้ชมเนาะไปตามน้องฝันแม่นกันเลยนะคะ ค่ะเอดมีก็ฝากช่องนะคะ ไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเอดมีด้วยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีค่ะ
จ้าแอนฟิลเนาะ
ค่ะ
ค่ะน้องแอนฟิลนะคะ ท่านผู้ชม ก็ฝันแม่นมากๆเลยนะคะ ฝันดีฝันแม่นนะคะ
ค่ะก็ขอฝากช่องด้วยนะคะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะให้เป็นกำลังใจนะคะ
ค่ะ กดติดตามให้S2 S ด้วยนะคะเพราะว่าน้องแอนฟิลนะคะ
ค่ะ
ก็ฝันแม่นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นพญานาคเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ฝันได้กระเป๋าได้กระเป๋า2 ใบ
ใช่ค่ะ ได้กระเป๋า ค่ะได้กระเป๋าแล้วก็ใส่ขนมสะพายกลับบ้านก็คือได้โชคกลับบ้านเงี้ยค่ะ
ได้โชคกลับบ้านเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็โชคดีบ้างไหมคะ
โชคดีค่ะ
อ๋อโชคดีเนาะ
ค่ะ
โอ้โชคดีด้วยนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินไม่ถูกนะคะ คุณน้องก็ถูกนะคะ ก็
ค่ะ
คุณน้องให้ตัวเลขตัวไหนนะคะ ที่ว่าถูกนะคะ
ก็ เนี่ยค่ะตาม ในนี้ค่ะถ้าเป็นเขียนก็จะเป็นฝั่งนี้ อันเนี้ย
ดูอันในสมุดก่อนก็ได้นะ
ค่ะอันนี้คือให้แต่ว่าวันนั้นนะมันหาไม่เจอ คือมันมีสองอย่างที่ฝันก็คือฝันได้กระเป๋ากับ
ค่ะ
พญานาค
ฝันเห็นกระเป๋าแล้วก็ได้กระเป๋าเนาะแล้วก็พญานาคเนาะ
ค่ะอันนี้ได้กระเป๋าแล้วก็ฝันเห็นพญานาค
ที่ว่าน้องแอนฟิลชอบก็คือกลมวงกลมให้เลยเนาะ
ค่ะ
379นะคะท่านผู้ชม
ค่ะก็ ตัดหน้าตัดหลัง
แล้วก็ชอบ79นะคะ
ค่ะ
ชอบส่วนตัว379แล้วก็379นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังให้ดูที่ โทรศัพท์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะให้ดูที่โทรศัพท์ที่ว่าฝันเห็นพญานาคตัวนี้สามตัวตรงๆเลยอันนี้นะ
ว่าที่เห็น ที่ฝันเห็นพญานาคอะเนาะ ค่ะ เนี่ยนี่ 3ตัวตรงๆเลยนะโอ้เนาะ
ค่ะ
นี่เนาะแดงๆเลยเนาะ
ค่ะ ฝันเห็นพญานาคแต่ว่าชอบแต่ข้างหลัง
ค่ะ ชอบแต่ข้างหลังเนาะเพราะว่า
<laughs> ค่ะเสียดายมากเลย
โอ้แม่นมากๆเลยตัวแดงจึงครึ่งเลยเนาะ
ค่ะ037ตรงๆเลยนะโอ้เสียดายมาก
ค่ะ ฝันเห็นพญานาคแต่ว่าไปชอบ379 อะเนาะ
379 มากกว่าค่ะ
ตัดศูนย์ออกก็เลยไม่ได้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าในโทรศัพท์นี้มันได้3ตัวตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ชอบมากก็คือ79เนาะแล้วก็ 379นะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ถ้าคนเล่นเป็นนะเขาจะตัดเอาข้างหน้าข้างหลังอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าดวงเราเนาะมันได้แค่นี้
ใช่ จ้ะ
คือเมื่อวานอะตอนที่หวยใกล้จะออกก็ไปเห็นที่ต้นไม้
ดวง จ้ะเอาลงก็ได้ค่ะจ้ะ
อีกด้วยนะคะ ไปเห็นที่ต้นไม้อีกด้วยเป็น037นี่แหละแต่ว่าไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันหมดเวลาก่อนไปเห็นช่วงประมาณเกือบบ่ายสาม
บ่
ค่ะ
โอ
เห็น้ที่ต้นไม้เป็นต้นไม้มงคลนะคะบ้านเพื่อน
อืมต้นไม้มงคล
วันที่ ใช่ค่ะวันที่ไปขอโชคขอลาภวันนั้น ก็พอดีไปอีกเมื่อวานก็ไปเห็นอีกในต้นใหม่
อ๋อ บ่
ค่ะเห็น
ต้นไม้บ่ต้นไม้มงคล
ใช่ค่ะเป็นเขาเรียกอะไรต้นโกยเงินโกยทองอะไรนี่แหละค่ะจำไม่ได้แต่เป็นต้นที่ไม้มงคลที่สวยมากกับที่กำลังฮิตอยู่
อืม บ่
ค่ะ
อืม
ก็เห็นเมื่อวานแต่ว่าซื้อไม่ทันไม่งั้นก็ได้ค่ะ
ซื้อไม่ทัน อันนั้นคือเห็น3ตัวตรงๆเลยบ่
ใช่เห็นสามตัวตรงๆเลยเห็น073เลยในใบไม้
อ๋อ
ใบนั้น
อืมค่ะ
ค่ะ ก็ถ่ายมาอยู่นะ
ถ่ายมาอยู่เนาะมองเห็นตัวเลขชัดไหม
มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อเห็นลงเฟซอยู่ว่าตาดีได้ตาได้เสียเนาะอ๋อนั่นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไหนเนาะ นี่ในต้นอันนี้นี่ นี่
อืมก็จะมองไม่เห็นหรอก
ใช่ค่ะมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ค่ะ วันที่เราไปบวงสรวงวันนั้นนะก็เห็นที่กล้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ เห็นที่กล้วย 703
เห็นที่กล้วยอ่ะ 703ตรงๆเลยเนาะวันที่บวงสรวงที่วัดเขาป่าพลานเพชรเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือดวงได้แค่สองตัวเน้องงวดนี้เพราะว่า
จ้ะ
เห็นเลขสามตัวน่ะมันรู้สึก ไม่ชอบรู้สึกไม่อยากซื้อ
ค่ะ
<laughs> คือ
หลังจากที่งวดเมื่อกี้ไม่ถูกเนาะไม่เข้าผิดไปงวดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะผิดไปงวดหนึ่งแล้วก็งวดนี้ก็มาเข้าอีก
ค่ะ ค่ะ โอ้มาเข้าอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ
ค่ะ
น้องฝันแม่นนะคะก็ฝันแม่นจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งกระเป๋าแล้วก็
ได้ทางกระเป๋าเห็นหางพญานาค
เห็นหาง
คือไม่เคยฝันเห็นพญานาคเลย ไม่เคยฝันเห็นเลยคือครั้งนี้ครั้งแรก
บ่
ค่ะ
โอ้
ก็วันนั้นที่ไปหาหลวงตาเนาะไปหาปู่อนุชิตก็ถามแกแกก็บอกว่าจะมีโชคมีลาภ
จ้า
แกพูดอย่างนี้แล้วก็จะได้เจอเนื้อคู่แกบอกก็ว่าหนูไม่เคยฝันเห็นอย่างนี้นะคะปู่แกบอกว่าไม่เป็นไรหรอกฝันดีแกบอกเนี่ยจะถูกหวยอีกแกพูดอย่างนี้ก็ถูกจริงๆ
อืม อืม อ๋อ ก็ถูกจริงๆเนาะ
คือแกแบบแม่นมากนะคะ
ค่ะอาจารย์อนุชิตเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วแกก็ให้ตัวเลขถูกด้วยเนาะ
ปู่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ให้ตัวเลขถูกด้วยนะคะท่านผู้ชมก็มีเข้าหลายสำนักอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ เข้าหลายสำนักอยู่
อืม หลักกิโลก็เข้าอยู่เนาะ
ใช่ค่ะหลักกิโลก็เข้า
เพียงแต่ว่าตัวเลขในหลักกิโลอ่ะมันไม่เข้าเนาะ
ใช่ค่ะก็คืออาจารย์ป้อมเนาะจำได้เนาะ
อาจารย์ป้อมได้อยู่
ที่ใบค่ะแกบอก37เนาะรอบสอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่เราไป
บอกหลายรอบอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะนี่จดยังจดไว้อยู่เลยนี่ อาจารย์ป้อม
เนี่ยก็ยัง
ยังจดไว้อยู่เลย
ด่านล่างเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมของอาจารย์ป้อมเนาะ
ค่ะ ค่ะ37แกให้รอบสอง ก็มีเข้าหลายที่อยู่
เข้าหลายที่อยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วตัวเลขปู่คำแสนก็เข้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าอยู่นะตัวเลขปู่คำแสนอ่ะ056เรากลับหัวกลับหาง
เข้า ค่ะ ใช่เป็น 95เพราะว่าเราเวลาเราซื้อเลขอย่างนี้เราต้องกลับอยู่แล้ว
ได้ 95 ใช่ค่ะ
แล้วก็
อ่า
พี่ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่เขาจับลูกปิงปองก็ถูก
837
ใช่ค่ะ
อืม
แกบอกว่า แกน่ะฝันแล้วทีนี้แกก็เลยมาที่หลักกิโลเนาะ
อืม
พอแกมาถึงแกก็มาจับ ลูกปิงปองตอนแรกแกจะจุดก็แกไม่อยากจุดแกบอกว่ารู้สึกไม่อยากจุดพอทีนี้มีคุณป้าคนหนึ่งถือมาให้แกจับแกก็เลยจับแกก็จับมาได้837แกบอกว่าเฮ้ยเลขตรงกับของผมเลยแกพูดอย่างนี้เนาะแกเลยบอกผมจัดแน่นอนแกก็ซื้อลอตเตอรี่ไปกี่ใบไม่รู้แต่ว่ามันออกบนเนาะ37
อืม อืม อ๋อ ใช่ใช่บอกบน ถ้าลง เลขพิเศษเนาะก็จะได้อยู่
ใช่ค่ะ
<laughs> เข้าหลายสำนักอยู่ของพี่นางก็เข้าเนาะของพี่นางก็เข้านะจำได้ไหม วันที่เราไปรอบแรกพี่นางบอกว่าตัวเลขที่ปู่คำแสน50อ่ะ แต่ก็บอกว่าจะเอาวันที่9เดือน9อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อใช่ค่ะ
950อ่ะเต็มเต็มเลย
ใช่ค่ะ
ของพี่นางอ่ะ ของพี่นางแล้วก็พี่แนงเข้าอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องฝันแม่นก็เข้าเต็มเต็มเนาะ 37
ค่ะ 37แล้วก็เสียดายเนาะไม่ได้ตัด <laughs> ถ้าตัดนะได้3ตัวตรงๆคือไม่ต้องกลับต้องอะไรไม่ต้องตูนเนาะแบบเต็มๆเลยน่ะเสียดายมากเลย
จ้าเสียดายไม่ได้ตัด ค่ะ ฝัน ฝันดีฝันแม่นมากเลยเนาะ
ค่ะ
แอนฟิลไปไหนมาไหนดูสิ เอามาเข้ากล้องหน่อยเร็ว
ก็เมื่อวานก็ถามลูกเหมือนกันว่าเอนฟิลวันนี้แม่จะถูกหวยไหมเอนฟิลบอกถูก
ถามว่า ถูก
ค่ะเราบอกถูกปกติเวลาถามคือถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกเลย
อืม
ถ้าถามเอนฟิลวันนี้แม่ถูกหวยไหมไม่ถูกหรอกถ้าพูดอย่างนี้แบบไม่มีสิทธิ์เลย
เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกตัวเลขไหมคะงวดที่ผ่านมางวดเนี้ยเอางวดที่ผ่านมาเมื่อกี้น่ะ
แกบอกอะไรแกบอกตากับตามั้ง
แอนฟิลน่ะ
ค่ะบอกกับตาเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าบอกกับยายเขา
อืม อืม
บอกกับยายเขาอะไร327อะไรนี่แหละ
อ๋อ327
ค่ะ
อืม
บอกกับยาย327
เราไม่ได้พาไปหลักกิโลเนาะอีกเนาะ
ค่ะไปจุดธูปแม่นมากนะ
ใช่จุดธูปแม่นมากเลยแต่ว่าพาไปแล้วก็ดื้อนะคะท่านผู้ชม
ดื่ม
ทำงานไม่ได้นะคะ
แต่ว่าน้องแบบพาไปจุดที่ไหนนี่แม่นเวลาให้แกจับธูปอะไรเงี้ยนะ
ใช่เนาะ
ได้
ตอนที่หลักกิโลเนาะหลักกิโลนางฟ้าน่ะ
ตลอด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเข้าเต็มเต็มเลย 90
909สองตัวทีนี้ก็ไม่ได้พาไปอีกเลยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ ค่ะสำหรับนะคะคุณน้องนะคะแล้วก็ ตัวเลขนะคะที่ฝันได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ก็เข้าหลายสำนักนะคะของน้องฝันแม่นก็เข้าแล้วก็
อ้าวไม่
หลายๆที่นะคะที่หลักกิโลนะคะก็เข้
เสียงอ่ะ
ค่ะ
าตรงไหนนะคะเดี๋ยวแอดมินีก็จะตามให้ท่านผู้ชมนะคะเหมือนเดิมเนาะ
เสียงข้างหมดข้างในหมดแล้ว อ๋อสีค่ะ
ค่ะตามเหมือนเดิม
ตามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ท่านใดโชคดีก็
อ๋อ
เม้นมาบอกแอดมินีได้เลยนะคะ
ช่วง
ค่ะ
อันนี้มันเสีย
ถ้าท่านใดโชคดีนะคะท่านใดที่ยังไม่โชคดีก็
ไทย
รองวดต่อไปเนาะ <laughs> รองวดต่อไปนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเลขน้องฝันแม่นก็น้องให้ก็มันก็เยอะอยู่เนาะ
เยอะอยู่ค่ะเพราะว่า
เยอะอยู่ค่ะ
ไม่
เราก็ให้เป็นเรื่องเองเนาะมันคือมันอันนี้มันแล้วแต่ดวงนะคะ
มันไม่เสีย
ใช่
พูดตรงๆว่าแล้วแต่ดวง
เสียหมดอี
ใช่ค่ะ
คือบางคนน่ะ
ไฮทำใหม่
แบบว่า
ให้อันนี้ไร
พอเราฝันได้อย่างนี้บางคนมาตามเขาบอกโอ๊ยพอตามไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะก็คือมันอยู่
พอตามไม่ถูกก็
เสียหมด
ที่ดวงเรา
ใช่
ค่ะก็ถ้าอยากได้โชคได้ลาภเยอะๆก็ทำเหมือนเอสนะคะ
ตกเลย
เนาะแอดก็จุดธูปอันนี้คือจะจุดธูปเนาะ
จุดธูป ใช่ค่ะ
จะจุดธูป
จุดธูป16ดอกทุกเช้าแล้วก็ท่องคาถาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ค่ะได้โชคตลอด
อืมอืม จ้ะ
ค่ะก็มีไม่ถูกบ้างแหละเนาะบางที
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ใช่อาจารย์ที่ว่าจะให้เลขแม่นหรือไม่ให้ถูกตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็มีเข้าบ้างผิดบ้าง
มันเป็นไปไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
มีเข้าบ้างผิดบ้างถูกบ้าง
ใช่ค่ะ
หลุดบ้างได้บ้างเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ถือว่าน้องกับฝันแม่นอยู่เนาะ
เราไทยเจ้าใบ
ใช่ค่ะ
ฝันแม่นอยู่นะคะ ยังให้ตัวเลขถูกมาอย่างเมื่อกี้ก็ผิดไป งวดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะก็คือเข้ารอบนั้นเข้า3ตัวตรงแล้วก็พอทีนี้ก็มาเข้าอีก2ตัวบนล่างเนาะ
จ้ะ
พอทีนี้ก็ไม่ถูกมางวดที่แล้วงวด
ไอ้ตด
ค่ะ
นี้ก็เข้า
ให้ตดดี
เข้าอยู่เนาะ
ค่ะ
จ้ะก็ถือว่า ฝันดีนะคะก็รอความฝันของน้องฝันแม่นอีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะจะฝันวันไหนก็อีกที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะตามให้เนาะ
ค่ะ
ท่านใดที่ ตามก็อาจจะไม่หวาดไม่ไหวเนาะตัวเลขมันเยอะเพราะว่าหลายที่หลายสำนักตัวเลขก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ไม่ฟันธงว่า
แต่แต่ถ้าเราแบบ แต่ถ้าเราดวงดีนะคะคือซื้ออันไหนก็ถูก
ใช่ค่ะ
ค่ะเหมือนงวดนี้เหมือนงวดนี้เหมือนกันซื้อตัวไหนก็ถูกคือ37นี่แบบ
จ้ะ
ชอบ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 มาตลอดคือไม่ทิ้งเลยค่ะไม่ลืมไม่อะไรเหมือนงวดที่แล้ว
อืมเนาะ
ที่ผ่านมาแบบพอเดือนไอ้งวดไหนที่ไม่มีดวงจริงๆคือจะลืม
อืม
จะลืมตลอดเลยคืองวดนั้นไม่มีดวงแต่งวดนี้รู้สึกว่าแบบชอบมากเลย37กับ79
อืม อืม
ค่ะเพราะว่า37ก็ปีเกิดตัวเอง
ใช่เนาะอ๋อ
ค่ะก็ งวดที่แล้วมัน27เนาะก็ออกอายุพอมางวดนี้ก็คิดไว้เลยว่าอุ้ยงวดนี้น่าจะออกพศตัวเองก็ออกจริงๆ
อืม อืม
ค่ะก็แบบดีใจมากเลยที่เข้า
ออกจริงๆเนาะกับความฝันที่เห็นหางพญานาคเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะงวดต่อไปนี้ก็ขอให้ฝันดีฝันแม่นอีกเนาะ
ค่ะ
จะได้FC ของช่องน้องอันฟิลแล้วก็ช่องมณีเนาะ
ค่ะ
จะได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถูกกันเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องแอนฟิลนะคะแล้วก็ FC ของช่องมณีช่องน้องแอนฟิลนะคะ จงโชคดีไปด้วยกันเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ